วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นเมนูมอคค่าโอริโอปั่นกันค่ะ มีความได้ความเข้มของกาแฟนะคะ แล้วก็แบบอันนี้จริงๆเนี่ยดื่มได้เรื่อยๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่แบบหลายๆร้านขายดีมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นเมนูมอคค่าโอริโอปั่นกันค่ะมอคค่าโอริโอปั่นแน่นอนก็คือมีทั้งกาแฟมีทั้งช็อกโกแลตแล้วก็มีทั้งโอริโอนะคะแต่ว่าสูตรที่ทำง่ายนิดเดียวค่ะวันนี้เน่จะมาแชร์2สูตรนะคะ16 ออนซ์แล้วก็22 ออนซ์เหมือนเดิมค่ะมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะว่าเน่ใช้อะไรบ้างก็วัตถุดิบก็จะมีง่ายๆเลยนะคะคือ1เราก็จะต้องมีกาแฟวันนี้เน่ใช้เป็นกาแฟตัวเบอร์4นะคะอาราบิก้าคั่วกลางเข้มค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีนมข้นหวานผสมช็อกโกแลตตามมะลินะคะเป็นแบบ Easy Squeeze ค่ะแบบหลอดบีบแบบใช้สะดวกสะดวกเนี่ยแหละค่ะแล้วเนี่ยก็จะมีนมข้นหวานตามมะลินะคะ นมข้นจืดตรามะลิโกนะคะ เพราะนั้นก็คือเน่แยกเป็นแบบส่วนผสมให้นะคะไม่ได้รวมกันเป็นแบบนมผสมค่ะและเนี่ยก็จะมีโอริโอนะคะค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะสำหรับแก้ว16 ออนซ์ค่ะ พอเป็นสูตรแก้ว16 ออนซ์นะคะเดี๋ยวนี้จะทำน้ำกาแฟก่อนนะคะเราก็จะใช้กาแฟกันที่2ช็อตค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟกัน3ออนซ์นะคะทำกาแฟกัน น้ำกาแฟ3ออนซ์นะคะเน่ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากเราได้กาแฟมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเน่จะใส่นมข้นหวานนมข้นจืดตามมาริโกแล้วก็ตัวนมข้นหวานช็อกโกแลตนะคะอย่างละ1ออนซ์ค่ะก็สูตรจำง่ายๆเนาะก็คือ111นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนมข้นจืดตามมาริโก1ออนซ์ค่ะนี่นะคะ1ออนซ์ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานมะลินะคะ1ออนซ์นะคะใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานผสมช็อกโกแลตนะคะอีก1ออนซ์ค่ะ ถ้าหากว่าอยากได้หวานมากหวานน้อยนะคะให้เพิ่มที่ตัวนมข้นหวานนะคะเราจะไม่ได้มาเพิ่มที่ซอสช็อกโกแลตนะคะ เรียบร้อยค่ะแค่นี้เองค่ะ เราก็มาใส่โถปั่นได้เลยค่ะ น้ำแข็งค่ะ1แก้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปปั่นได้เลยค่ะถ้าร้านไหนมีผงปั่นก็ใส่ผงปั่นได้นะคะกดเลยนะคะ ปั่นไปแป๊บหนึ่งค่ะเขาก็เนียนแล้วล่ะค่ะเราก็จะมาใส่โอริโอนะคะแก้ว16 ออนซ์เนี่ยจะใส่โอริโอไป2ชิ้นนะคะนี่ค่ะเราใส่ลงไปได้เลยค่ะแล้วเราก็ปั่นแค่แป๊บเดียวนะคะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย ทีนี้เนี่ยเราอาจจะมาตกแต่งแก้วได้นะคะ ด้วยการที่ใช้นมข้นหวานผสมซอสช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ มาราดขอบแก้วกันนิดนึงนะคะ แบบนี้เลยนี่ แล้วเราก็เทมอคค่าปั่นของเราค่ะ ลงมาได้เลย เห็นไหมคะ เขาจะมีความแบบผงโอริโออะค่ะ ที่ปั่นลงไปด้วยนะคะ น่าทานเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะหักโอริโอเนี่ยค่ะ เป็นครึ่งก็ได้นะคะ นี่นะคะ หักใส่ไปค่ะ ตามด้วยซอสช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ขอวาดรอยยิ้มสักนิดนึง ยิ้มนะจ๊ะ อันนี้ยิ้มใช่ไหม ยิ้มนะ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับสูตร 96 ออนค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ 22 ออนกันบ้างค่ะ 22 ออนนะคะ เนี่ยก็ยังใช้เป็นกาแฟ 2 ช็อตเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะดึงน้ำกาแฟที่ 4 ออนนะคะ น้ำกาแฟ 4 ออนได้มาเรียบร้อยนะคะ หลังจากได้น้ำกาแฟ 4 ออนค่ะ สูตรของแก้ว 22 ออนนะคะ เน่จะใส่เป็นสูตรแบบนี้นะคะ ก็คือ 40 40 40 นะคะ เพราะฉะนั้นมาใส่กันเลยค่ะ เริ่มจากนมข้นจืด 40 ml เอาใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ 40 ml ใส่ลงไป ตามด้วยนมข้นหวานมะลินะคะ อีก 40 ml ถ้าหากว่าเราอยากลดหรือเพิ่มความหวานนะคะ ให้มาลดเพิ่มที่นมข้นหวานนะคะ 40 ml ค่ะ ใส่ไป แล้วก็นมข้นหวานผสมช็อกโกแลต Easy Squeeze มะลิค่ะ อีก 40 ml นะคะ เราจะไม่ลดเพิ่มรสหวานที่ซอสช็อกโกแลตนะคะ ไปลดเพิ่มรสหวานที่นมข้นหวานค่ะ คนเข้ากันเรียบร้อยค่ะ เราก็มาเทใส่โถปั่นได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็ง1แก้ว นี่นะคะใส่ไปเลย แล้วก็ปั่นค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่โอริโอนะคะ 22 ออนเนี่ยจะใส่โอริโอไป 3 ชิ้นนะคะ 3 ชิ้นเลยค่ะ 1 2 3 แล้วก็ปั่นต่ออีกแป๊บเดียวค่ะ แค่ให้โอริโอเขาแบบแหลกแต่ไม่ต้องถึงขั้นแบบละลายนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาเหมือนเดิมค่ะ โรยแก้วนะคะ ด้วยนมข้นหวานผสมช็อกโกแลตค่ะ เห็นไหมสารพัดประโยชน์เนาะ จริงๆบอกว่าเมนูนี้เนี่ยทำแบบสะดวกสบายง่ายๆนะคะ หรือทำทานที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำหาวัตถุดิบแบบนี้เลยนะคะ มาทำดื่มทำทานที่บ้านได้เลยค่ะ แล้วเราก็ ปักโอริโอค่ะ ให้ลูกน้อยของเรานะคะ นี่เลยจึ๊บ อันนี้นะคะ เป็นหู อันนี้เป็นจมูก ยิ้มอีกนิดนึง โอเคค่ะก็เรียบร้อยนะคะกับเมนูโอริโอมอคค่าปั่นนะคะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่จะมาชิมกันก่อนค่ะว่าเมนูนี้ที่เราทำเนี่ยค่ะมีความอร่อยเข้มข้นยังไงบ้างมาชิมกัน เดี๋ยวเน่ชิมสูตร 16 ออนก่อนนะคะว่าสูตรนี้เป็นยังไงบ้าง เฮ้ยอร่อยอ่ะไม่ได้แบบหวานมากไปนะคะแล้วก็มีความหอมช็อกโกแลตค่ะมีความได้ความเข้มของกาแฟนะคะแล้วก็แบบหวานช็อกโกแลตกำลังดีค่ะมีโอริโอกลิ่นอายของโอริโอเบาๆ เนี่ยว่าสูตรนี้ใช้ได้เลยนะคะ มาดูค่ะทีนี้แก้ว22 ออนบ้างนะคะ จะบอกว่าคือเขาไม่ได้หวานมากจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าอันนี้จริงๆเน่ดื่มได้เรื่อยๆเลยนะคะคือแบบไม่ได้รู้สึกแบบหวานโดดเลยนะมันกำลังกลมๆเลยค่ะมีช็อกโกแลต มีกาแฟนะคะแล้วก็มีความมันความหอมของโอริโอนิดๆอย่างเงี้ยค่ะเน่ว่าน่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่แบบเหมือนเราทำทานทำเล่นกันที่บ้านก็ได้หรือว่าทำขายก็ดีค่ะถ้ายังไงแล้วเนี่ยไปลองทำกันดูนะคะถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะอยากจะได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนบอกมาค่ะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ เมนูวันนี้นะคะโอริโอมอคค่าปั่นค่ะอร่อยมากๆแล้วก็ทำง่ายๆมากด้วยนะคะไปลองทำกันดูค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ